สวัสดีครับ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้เราก็ได้มาดูต้นยางนานะครับ เพื่อจะเอาไปปลูกนะครับ นี่นะครับ ต้นยางนาต้นก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ต้นก็ประมาณนี้ วันนี้เรามาเอาไปทั้งหมด เจ็ดสิบ ต้นนะครับ เจ็ดต้น หนึ่งร้อย บาท เอาไปทั้งหมด เจ็ดสิบ ต้น บรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศแบบฝนเพิ่งตกเสร็จใหม่ๆนะครับ แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนจะตกอีกนะครับ นี่นะครับ ต้นยางนาก็จะได้ประมาณนี้เลย พอได้ยางนาแล้วเราก็จะนำไปใส่เชื้อเห็ดก่อนนะครับ พอดีสั่งเชื้อเห็ดมาแล้ว จะเอามาหยอดใส่ก่อน สามถึงห้า รอบนะครับ ถึงค่อยจะลงปลูกนะครับ แล้วก็เตรียมดินเตรียมอะไรให้พร้อม แล้วค่อยนำลงไปปลูกนะครับ พอได้ยางนาแล้วก็ยกขึ้นรถเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ เจ็ดสิบ ต้น นี่ครับ กำลังสวยครับผม เนื้อที่ที่จะนำไปปลูกก็มีประมาณ สาม ไร่นะครับ แต่ว่าเอาไปแค่นี้ก่อน ถ้าไม่พอยังไงก็จะมาเอาเพิ่มครับ